สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
น้องแพร สวัสดีค่ะ วันนี้สวยเชียว
ก็คือทีแรกเข้าไปเลยใช่ไหมคะรู้สึกว่าแบบคณะกรรมการแล้วก็แบบเหมือนผู้ทรงคุณวุฒิเต็มไปหมดเลยค่ะก็ เข้าไปฟังผลแล้วอ่ะฉันก็ ตื่นเต้นอ่ะแบบก็ไปนั่งปุ๊บก็ทุกคนก็ <laughs> เท่านั้นแหละนิ่งเลย
น้องแพรเป็นคนโปรดของคณะกรรมการในหลาย ๆ ด้านนะคะ ในเรื่องของการมีบุคลิกภาพที่ สนุกสนาน คุยด้วยแล้ว ยิ้มตลอด แล้วก็มีเรื่องอะไรตลก ๆ ทำให้เรารู้สึกว่า น้องแพรเป็นคนมองโลกในแง่บวก ซึ่งเป็นทัศนคติที่ดี อันนี้ขอชื่นชมแล้วก็ขอให้น้องแพรเก็บไว้กับตัวตลอดไป
เพราะฉะนั้นถ้าในมุมของค่ายเนี่ย เราก็คิดว่า น้องแพรนะคะ เหมาะที่จะเป็นศิลปินของค่าย CHO Music นะคะ
เหมาะนี่คือผ่านเหรอ
ขออนุญาตเอาปากกาพุ่มรูปดอกไปหาได้ไหมคะ
ผ่านดีไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ยินดีด้วย แต่เตรียมฝึกหนักกับพวกเราต่อไปนะจ๊ะ
ก็ตกใจ พอประกาศผลหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ ที่เป็นนักร้องเหรอ <laughs> แบบฝึกแล้วจริงปะเนี่ย ล้อเล่นเนี่ยแบบก็แบบก็ยังคิดอยู่ว่ามันจริงไหมหนูก็มันก็มันก็เจ็บอยู่นะ <laughs> ก็ถ้าเกิดแพรต้องบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิดแพรทำอะไรผิดพลาดไปแพรต้องแบบขอโทษไปด้วยแบบทั้งเรื่องร้องที่ยังอาจจะไม่ดีมากเรื่องเต้นที่ยังอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่แพรสัญญาว่าในอนาคตถ้าได้รับการพัฒนาแพรก็จะทำให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคน รักแพรด้วยนะ
เชิญนั่งเลย สวัสดี ขอบคุณมากนะครับที่มาออดิชั่นกับโชว์ อยากจะบอกอย่างนี้นะคะ พี่แหม่มจะสรุปรวมให้ว่า ความสามารถของน้องบอลในสายตาเราเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการร้องเนี่ยต้องบอกเลยว่า ได้เห็นการร้องเพลงในพี่แหม่ม mark ไว้หลายหลายดาวเลยว่าชอบนะคะ ชอบเสียงชอบการร้องเพลง ทักษะการร้องเพลงดีทีเดียวส่วนเรื่องการเต้นก็อยู่ในเกณฑ์ดีปานกลางนะคะ
ทางค่ายก็มองว่าวันนี้น้องบอลอาจจะยังไม่เหมาะ กับค่าย CHO Music นะครับ เสียใจด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ โชคดีครับ แอน แอนต้องมีซอโซ่กรันแอนส์ ชื่อแอน
ทอทหารค่ะ
เอาเหรอทางนี้สะกดซอโซ่กรันอืมขอบคุณมาก เอาละผ่านไป แอนคะ จากการทดสอบทั้งหมดผลประเมินความสามารถของน้องแอนเนี่ยด้านที่โดดเด่นที่สุดแอนคงรู้ตัวครูซิมชื่นชอบมากให้คะแนนด้วยความแบบ ปลื้มปิตินั่นคือด้านการเต้นนะคะซึ่งเราก็เห็นตรงกันว่าน้องแอนเป็นคนเต้นเก่งมากดูแล้วเพลินนะคะ ส่วนของการร้องก็มีข้อฝากนิดนึงคือเสียงน่าฟังร้องทุกอย่างได้แต่กำลัง ของการร้องอาจจะยังอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นศิลปินเนี่ยคงต้องทำให้การร้องมันขึ้นมาทัดเทียมกับการเต้นนะคะด้านการเป็นพิธีกรของแอนก็อยู่ในเกณฑ์ดีมาก
ด้วยทุกๆอย่างรวมถึงคะแนนที่คุณครูประเมินหนูเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทางค่ายเราคิดว่าน้องแอนเหมาะที่จะเป็นศิลปินคนใหม่กับเรานะคะ ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อนุญาตให้กรี๊ดได้
คิดไม่ออก
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโชคดีลูกเจอกัน
อ้ายได้แล้ว คือตอนแบบ คือในห้องอ่ะ <laughs> กรี๊ดไม่ออก คือเขาบอกให้กรี๊ดได้แต่หนูกรี๊ดไม่ออกไง แต่ตอนนี้ดีใจมากที่สุด เรื่องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครูซิมเขาก็ชอบให้คะแนนเยอะ แล้วก็แต่ว่าอยากให้เรื่องการร้องอย่างเงี้ยมีพลังขึ้นมาหน่อย แต่ว่าด้านอื่นก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ต้องเหนื่อยเยอะกว่าเดิมมากๆแน่ๆ
สวัสดีลูกวันนี้หล่อมาก
สวัสดีครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณเฟิร์สมากนะครับที่มาออดิชั่นกับโชว์นะครับแล้วก็ ทำให้พวกพี่ๆเห็นถึงการเป็นเด็กอายุน้อย สิบห้า ปีแต่
ครับ
ร้องเพลงดีมากนะครับเป็นคนร้องเพลงเพราะเสมอต้นเสมอปลายออดิชั่นกี่ครั้งก็ร้องเพลงเพราะเต้นก็แข็งแรงมากแม้ว่าบางครั้งอาจจะดูว่า เอาทุกอย่างมาใช้ ไปหมดคือคือเรียนอะไรมาใช้เต็ม
ครับ
นอกจากจะประเมินจากความสามารถเฉพาะแต่ละคนแล้วเนี่ยนะคะทางค่ายเองต้องประเมินนะคะภาพรวมของการเข้าเป็นกลุ่มด้วย พี่คิดว่า วันนี้น้องเฟิร์สอาจจะยังไม่เหมาะเนื่องมาจาก ความแตกต่างจากกลุ่มไม่ใช่มาจากความสามารถของตัวน้องเฟิร์ส เราคิดว่าน้องเฟิร์สยังไม่เหมาะที่จะเป็นศิลปินของ CHO MUSIC นะครับ
ครับผม ก็เอ่อทำอะไรไม่ค่อยถูก <laughs> ก็ก็สวัสดีคุณครูทุกคนนะครับผมก็คือนั่งปุ๊บเหมือนผู้ต้องหา <laughs> คือทุกคนแบบมองที่เราหมดแล้วแบบแอร์ส่องลงมาปุ๊บแบบแล้วแบบจะร้องเหมือนจะร้องไห้ไงไม่รู้แล้ว
สวัสดีครับ ปังปอน โอ้โห วันนี้เตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อมมาฟังผล ปังปอน เอาโดยรวมก่อน ถ้านอกเหนือจากความสามารถด้านพิธีกร การแสดงหรือบุคลิกภาพ ซึ่งก็ดูว่าทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ปอนคงรู้ตัวละ แล้วก็รู้สึกว่าปอนเป็นคนมั่นใจว่าตัวเองก็มีดีอะไรอยู่บางอย่าง ข้อดีคือปอนเป็นคนมีเสียงน่าฟัง เป็นคนมีเรนจ์เสียงที่สูง ซึ่งนักร้องดีๆเนี่ยควรจะมีเรนจ์เสียงกว้างอย่างปอน พื้นฐานของเสียงและจังหวะและทุกๆอย่างที่ดี
เพราะฉะนั้นเราเลือกปอนให้เป็นศิลปินของค่าย CHO Music นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับก็จากครั้งแรกเลยมาถึงครั้งนี้ผมว่าคุ้มมากๆเลยฮะเพราะว่าผมได้ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์มากขึ้นด้วยนะฮะก็ตอนแรกผมเนี่ยเคยท้อช่วงแรกเลยครั้งแรกผมก็ท้อใช่ไหมที่ผมกะจะไม่ audition แล้วเพราะว่าหลายอย่างฮะผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าและมีโอกาสแล้วผมได้ได้ได้โอกาสนี้มาแล้วผมก็ต้องคว้าไว้ฮะ
สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น ผ่านมาแล้วครึ่งทางครับ และตอนนี้เราก็ได้ศิลปินน้องใหม่เพิ่มมาอีก สาม คน นั่นก็คือน้องปังปอน น้องแพร และน้องแอนครับ ส่วนศิลปินที่เหลืออีก แปด คนจะเป็นใคร ช่วงหน้ารู้กันแน่นอนครับ